ไปเฝ้าเขาเฮ็ดหยัง หึ ไปเฝ้าเขาทำไมล่ะ หึ เขามีหลายตัวย่านติ ตะกี้เขามีตัวเดียวคือคาบเขาว่าซั่น หึ ไปไหม แน่จริงเข้าไปไหม ไปได้ไหม <laughs> ไปไหม นั่น นั่น เขาสู้เด้อ เขาสู้เด้อ แมวขู่หมาน้อยละบาดนี่ เอาสิ ได้แต่นอนเฝ้าอะ เขาอยู่หลายตัว เฮ้อ เป็นจั่งใดล่ะ ถืกขู่อะ ฮะ โดนขู่ซะแล้ว แฮปปี้เอ้ย แฮปปี้เอ้ย ไป <laughs> หืม เอา คือไปนอนเฝ้าจั่งซั้น เอา แฮปปี้ บ่ใช่เธอเด้อนี่ แฮปปี้ <laughs> โดนขู่ซะแล้ว แฮปปี้อะ แมว เอา เป็นจั่งซั้นหนู เขาอยู่หลายตัว บ่ใช่เด้อนี่ แฮปปี้ ไป ออกไป ออกไปข้างนอกเร็ว เร็ว อย่ามากวนน้อง ไป มาเร็ว มา ไป ไป ออกไปเร็ว